ตากพิทยาคม ตากพิทยาคม แหล่งเรียนอบรมลูกสีฟ้ากลาแกร่ง ดวงโคบเพลิงแดงเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษา ความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏศรัทธา เป็นประทีปทางจริยา
ชัยยะตุพลัง สัพพศัตรู วินาศสันติ พ่อขุนศรีอินทราทิต และเป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันตกที่สำคัญที่สุด
นั่นคือหลักชัยของลูกสีฟ้าตากพิทยาคม พวกเราเรียนดีประพฤติดีและทำงานดี รักษามัคคีรักหมู่พร้อมเพรียงสุขสุขสม พุทธศาสยามุนีศรีตากพิทยาคม เป็นประกายเพชรพรหมเจดีย์วัดสะเกศต้องประเทศไทย ตากครั้งโบราณนั้นเป็นหน้าด่านสงครามกู้ชาติสองมหาราชบรรพชนตากฝากวีรกรรมไว้
โรงเรียนตากพิทยาคม ร่มเย็นเหมือนเป็นบ้าน สมาชิกทุกคนสมัครสมานสามัคคี รักศักดิ์ศรีสถาบันกว่า 121 ปี ที่อยู่ในฐานะโรงเรียนยอดนิยมที่ได้รับรางวัลพระราชทานอย่างต่อเนื่อง รางวัลเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ 1 รางวัลศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรางวัลอันเกิดจากความสามารถของท่านผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ด้วย ผลงานที่แสดงคุณภาพที่มีอย่างต่อเนื่องยาวนาน มีความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง และยั่งยืน เป็นสถาบันอันทรงคุณค่า คู่เคียงจังหวัดตากสืบไปค่ะ
Good morning. My name is Pacha Bonoi. It gives me a great pleasure to extend to our warmest greeting to the Royal School Award Committee. On behalf of Tak Pittayakom School, we would like to say how grateful we are to have you as a Tak Pittayakom School is a top performing school in promoting environmental and moral programs to enhance student good behavior and moral values. And these are the evidence in many of our notable projects, such as Botanical Garden, Green Learning Classroom, White Learning Classroom, Moral School, Zero Waste School, and being a Sufficiency Economy Learning Development Center.
พิทยาคม学校全体师生热烈欢迎各位贵宾莅临我校进行皇家荣誉学校的评选考核工作，能够参评皇家荣誉学校，也让学校师生倍感荣耀。大พิทยาคม学校是一所拥有120多年历史的世界一流标准学校。
ဆရာဆရာမများနှင့်ဝန်ထမ်းများကိုယ်စားကျမမှာအလယ်တန်းပညာရေးဝန်ဆောင်မှုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာကြိုဆိုဂုဏ်ပြုအပ်ပါသည်။တာพิทยาคมเจ้ามา有家耶摩ดรครูธนพัฒน์พุ่มไม้อูเสาโน ဆရာဆရာမများနှင့်ဝန်ထမ်းများကตากพิทยาคมเป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นนำเทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตากพิทยาคม ตากพิทยาคม แหล่งเรียนอบรมลูกสีฟ้ากล้าแกร่ง ดวงโคบเพลิงแดงเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษา ความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏศรัทธา เป็นประทีปทำงามจาริยาดวงจิตแจ่มใส สุวิชาโนภวังโหติชี้แนวดำเนิน เป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญทั้งกายและใจ มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมไทย นั่นคือหลักชัยของลูกสีฟ้าตากพิทยาคม พวกเราเรียนดีประพฤติดีและทำงานดี รักสามัคคีรักหมู่พร้อมเพรียงพึ่งพาสุขสม พุทธศากยามุนีศรีตากพิทยาคม เทพประกายเพชรพรหมเจดีย์วัดสะเกตปองปัดเพศภัย
แดงถึงคุณภาพ
ตากรังโบราณนั้นเป็นนางแบบสงครามสู่ชาติ
และความมุ่งมั่น ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา
น้อมนำเอาหลักของคนตากฝากวีรกรรมไว้ ลูกตากยามนี้ต้องฝากศักดิ์ศรีแห่งสายเลือดไทย สร้างเกียรติเกริกไกรภูมิใจรักชาติศาสตร์กษัตรา ตากพิทยาคม ตากพิทยาคม แหล่งเรียนอบรมลูกสีฟ้ากล้าแกร่ง ดวงคบเพลิงแดงเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษา ความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏศรัทธา เป็นประทีปธรรมงามจาริยาดวงจิตแจ่มใส สุวิชาโนภวังโหติชี้แนวดำเนิน เป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญทั้งกายและใจ มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและ ตากพิทยาคม ตากพิทยาคม แหล่งเรียนอบรมลูกสีฟ้ากล้าแกร่ง ดวงคบเพลิงแดงเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษา ความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏศรัทธา เป็นประทีปธรรมงามจาริยาดวงจิตแจ่มใส สุวิชาโนภวังโหติชี้แนวดำเนิน เป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญทั้งกายและใจ มุ่งพัฒนาคุณภาพ
ภาษา พัฒนาความคิด พิสดูบรรดาสารลิขิตอันเนื่องมาจากบทเรียนที่สรรมา ภาษาชวยชิดอาหารคาวหวานสำราญลิ้มรสอันโอชาหาใดปาน ภาษาการกวีเสนาะถ้อยวจีพจน์รำนำรสวาที และภาษาไม่ดีต้องวิวัฒน์จัดคณาหมอภาษา ระดมแก้ไขปัญหาการอ่านให้หายขาดค่ะ
ต้องอธิษฐานท่านวุฒิพงศ์ คุณมาดำรง เครื่องประเมิน
ตากพิทยาคม ตากพิทยาคม แหล่งเรียนอบรมลูกสีฟ้ากล้าแกร่ง ดวงคบเพลิงแดงเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษา ความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏศรัทธา เป็นประทีปธรรมงามจาริยาดวงจิตแจ่มใส สุวิชาโนภวังโหติชี้แนวดำเนิน เป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญทั้งกายและใจ มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมไทย นั่นคือหลักชัยของลูกสีฟ้าตากพิทยาคม พวกเราเรียนดีประพฤติดีและทำงานดี รักษามัคคีรักหมู่พร้อมเพรียงพึ่งพาสุขสม พุทธศากยามุนีศรีตากพิทยาคม เทพประกายเพชรพรหมเจดีย์วัดสะเกตปองปัดเพศภัย ตากครั้งโบราณนั้นเป็นหน้าด่านสงครามกู้ชาติ สองมหาราชบรรพชนตากฝากวีรกรรมไว้ ลูกตากยามนี้ต้องฝากศักดิ์ศรีแห่งสายเลือดไทย สร้างเกียรติเกริกไกรภูมิใจรักชาติศาสตร์กษัตรา ตากพิทยาคม ตากพิทยาคม แหล่งเรียนอบรมลูกสีฟ้ากล้าแกร่ง ดวงคบเพลิงแดงเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษา ความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏศรัทธา เป็นประทีปธรรมงามจาริยาดวงจิตแจ่มใส สุวิชาโนภวังโหติชี้แนวดำเนิน เป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญทั้งกายและใจ มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมไทย นั่นคือหลักชัยของลูกสีฟ้าตากพิทยาคม พวกเราเรียนดีประพฤติดีและทำงานดี รักษามัคคีรักหมู่พร้อมเพรียงพึ่งพาสุขสม พุทธศากยามุนีศรีตากพิทยาคม เทพประกาย